อุ๊ย ไอวี่ ไอวี่มาชนกล้องเฉยเลย สวัสดีค่ะทุกๆคน หน้าหนาวกำลังจะหมดแล้วนะคะ ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมา สร้างความตื่นเต้นให้กับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้ทอดกำลังเตรียมที่จะทำสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากปีที่แล้วเราทำแบบชั่วคราว เราใช้เชือกในการขึง มันไม่ได้ผลค่ะ เพราะกวางมาพังสวนหมดเลย ปีนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นลวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาทำเอง ลวดนี้ที่เราซื้อมานะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญค่ะ มีความสูงประมาณ หก ฟุตนะคะ เราเลือกอันที่สูงมากๆเพื่อป้องกันไม่ให้กวางกระโดดเข้ามาในสวนของเราได้ค่ะ ดอกไม้ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นของปีที่แล้วค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้จะมีความทนทานในทุกฤดู ฤดูหนาวก็จะตายไป พอเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้เริ่มผลิ ดอกไม้ก็จะกลับขึ้นมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในทุกๆปีเราก็จะมีการดูแลสวนของเราใหม่ทุกๆครั้งค่ะหลังจากที่เราทำด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทอก็ใช้หมุดอะค่ะ ปักลงไปที่พื้น เพื่อที่จะยึดลวดนะคะ ไม่ให้มันโป่งขึ้นมา เพราะบางครั้งมันจะมีตัวชิปมังอะค่ะ แล้วก็มีกระต่าย มันจะมุดมุดมุดใต้ดินเข้าไปในกระบะการ์เด้นเราได้ เอ้ย กระบะสวนผักเราได้นะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ส่วนรั้วด้านบนนะคะ ที่ตอนแรกมันโค้งๆ ทอสก็ใช้วิธีใช้ไม้เนี่ยค่ะ ดันเข้าไป เสริมให้มันสูงขึ้นพอดีกับตัวลวดนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เสียบ แล้วก็ผูกด้วยตัวรัดสายไฟเนี่ยค่ะ สีดำๆ เพื่อให้ลวดมันดูตรงขึ้นนะคะ นี่
Okay.
เก่งมากเลย ผู้ช่วยตัวน้อย
Do you have um, zip ties? They're set right inside the door.
และนี่นะคะ ก็คือสวนเล็กๆของอ้อยค่ะ สวนผัก ที่ปีนี้นะคะ เราจะปลูกผักกันตรงนี้ วิดูไอวี่ ไอวี่ทำอะไร <laughs> เพราะทำรั้วให้อ้อยเหมือนปีที่แล้วค่ะ นี่ก็คือรั้วเก่าที่เราเคยใช้ตอนที่เราเลี้ยงไก่นะคะ มันก็จะมีประตูเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะเปิดให้ดูแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะ แค่ชั่วคราว ยังไม่สมบูรณ์แบบ นี่ เวลาเดินเข้า ก็ก้มลงนิดนึง อันนี้ก็คือพวกกระถางผักอะค่ะ ที่ปลูกปีที่แล้ว พอปีนี้เราก็มาเคลียร์กันใหม่ค่ะ คิดว่าปีนี้ก็จะปลูกใบกะเพรา แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนี่ดูของเก่ายังอยู่เลยค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่น หลงเหลือได้ยังไงก็ไม่รู้ สองสามต้นเนี่ยค่ะ ทุกอย่างจะบอกตามตรงว่า อ้อยไม่ได้ทำเลยค่ะ ทอสเป็นคนจัดการเป็นคนทำให้หมดเลย ปีนี้สวนผักดูมาตรฐานมาก ดูสิคะ ดูรอบๆต่างจากปีที่แล้วมาก ปีที่แล้วเป็นแค่เส้นลวดนะคะ ไม่ใช่เส้นลวดสิ เส้นเชือก ไม่ใช่เส้นเชือก เขาเรียกว่าอะไรนะ เชือก เออ ใช้เชือกขึงธรรมดา ปีนี้ลงทุนขึ้นมาอีกค่ะ อุ้ย ได้ยินเสียงลมไหมคะ เสียงลมดังมากเลย พยากรณ์อากาศบอกว่าคืนนี้พายุฝนจะเข้าค่ะ จนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ ตกทั้งวัน ตอนนี้ยังเป็นฤดูหนาวอยู่นะคะ แต่ก็กำลังจะเปลี่ยนเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ประตูน่ารักไหมคะ ทางเข้าทางออก อันนี้อ้อยถ่ายให้เห็นในมุมกว้างนะคะ ว่าหลังจากที่ทอสทำรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันที่เราปลูกผักนะคะ ลงพวกมะเขือเทศ ใบกะเพรา ใบสะระแหน่นะคะ อ้อยจะอัดคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะว่าสภาพของสวนผักของอ้อยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ มีพระจันทร์สวยๆมาฝากด้วยนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะ นี่ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย